สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ปักเบ็ดครับ ใช้เหยื่อ ปลากระดีครับ ฝนตกเมื่อคืนครับได้ปลากระดีมา ปลาหมอไม่มีครับ นี่ใส่ตรงนี้เป็นทางน้ำไหลครับ เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ก็ มาลุ้นกันครับว่ามันจะได้ตัวไหมครับปลากระดีปลาหมอมันไม่ลงครับปกติได้ลูกปลาหมอก็จะได้เยอะอยู่ครับ เกี่ยวหลังครับ ใช้เบ็ด สามสิบหลังครับวันนี้ นี่ครับเกี่ยวประมาณนี้ครับ เกี่ยวหลังครับไปปลาวิ่งได้ นี่ครับผมจะใส่ส่วนมากก็จะเน้นตรงทางน้ำล้นครับ ไปครับ คือผมต้องรีบใส่ครับพวกฝนโปรยๆมาแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวก็รอลุ้นกันตอนกลางคืนเลยครับ เราลุ้นกันเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมยามค่ำคืนครับ มายามเบ็ดครับ วันนี้ท้องฟ้ารู้สึกว่าจะแจ่มใสนะครับไม่รู้ว่าจะตกตอนไหนครับแต่ตกแน่นอนครับ แต่ไม่รู้ฝนจะมาตอนไหน โชคดีครับช่วงนี้ประมาณสี่ทุ่มกว่าก็ฝนยังไม่ตก ก็นี่ก็เป็นคลองน้ำครับคลองน้ำไหล ก็เดินส่องครับปกติเดินส่อง ใช้ฉมวกแทงตามนี้ครับ แต่ทุกวันนี้รู้สึกว่า จะรกไปหน่อยครับเพราะว่า แต่ก่อนก็จูงวัวจูงควายกินตามนี่แต่ทุกวันนี้เขา ก็จะปลูกต้นยูคาต้นไรตามนี้ก็หากินยากนะครับ ได้แต่ปักเบ็ดตามทุ่งนาครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับ ที่ผ่านไปแล้วหลังนั้นก็ยังไม่โดนครับไปไปลุ้นกันครับ ท่านผู้ชมครับ หลังที่สี่ครับ ปลาดุกกินลูกปลาครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ผมไม่ได้ถือไม้ ไม้จับมาครับ ปลาดุกครับปลาดุก จะใช้เหยื่อลูกปลานะครับ โอ้ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ สายงามเลยครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมปลดปลาดุกเสร็จแล้วแต่หลังนี้ผมจะลอง ใช้ลูกใช้ปูครับลูกปูเกี่ยวดูครับ เพราะมีตัวหนึ่งพอดีครับ นี่ครับ ใช้ลูกปูครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นคันต่อไปแล้วครับ ชมครับ เบ็ด เบ็ดหลังที่สิบครับ เหมือนเบ็ดจะหายครับท่านผู้ชม นี่ครับผมว่าผมปักไว้ตรงนี้ครับ ว่าเหมือนว่าเบ็ดผมจะหายครับ ดูก่อนครับดูเส้นทางก่อน นี่ครับท่านผู้ชมเจอแล้ว เจอเบ็ดแล้วครับนี่ นี่นี่นี่ จะอยู่ให้ไหมครับเนี่ย เรียบร้อยเลยครับ ไปแล้วครับ โอ้ ไม่ได้ครับเอาไหมครับเอาไหม ท่านผู้ชมครับผมเห็นหลังนู้นตั้งแต่ไกลคันมันงุ้มลงครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับ โอ้โหดิ้นอยู่ครับดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ครับดิ้นดิ้นครับนี่ดิ้นครับ ได้ตัวแน่นอนครับเนี่ย ครับ นี่ครับ ขออนุญาตแป๊บนึง นี่ครับ ก็ใสก็โอเคอยู่ครับ ปลาแป๊บหนึ่งครับไม่มีที่ตั้งกล้องครับ ลูกปลาก็จะตายหมดแล้วครับแต่ก็ใส่ไป ไว้อย่างนั้นแหละครับ ลูกปลาได้น้อยครับ ปลายังไม่ลงครับผมใส่รอบอยู่แต่มันได้น้อยครับอันนี้ใส่ปลาที่มันตาย ยังไม่ตายครับตอนนี้พอดิ้นได้อยู่ แต่ปลาตัวเล็กครับ ครับอันนี้มาประมาณสิบกว่าหลังแล้วครับ ลุ้นคันต่อไป ดูคันนี้ครับ เป็นยังไง ไม่โดนครับ ทำเลดีครับตรงนี้ น่าจะรอดูตอนเช้า
สวัสดีท่านผู้ชม ตอนเช้าครับ ตีห้าครึ่งครับเนี่ยเช้าแล้วครับ เก็บเบ็ดครับ ดูเบ็ดกัน โอ้โน่นโน่นท่านผู้ชม นี่นี่โอ้ดูโอ้ ขาดแล้วมั้งครับนะ ยังครับยังครับ โอ้คันนู้นก็โดนครับคันนู้นก็โดนครับใส่สองคันโอ้ นี่นี่นี่ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวครับ เก็บคันนี้ก่อน มืดหน่อยครับมันยังไม่สว่างดีครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับถ่ายคืนครับแต่คันนี้ผมไม่ได้เก็บนะครับเพราะเป็นที่นาผมผมก็จะใส่เก็บไว้เลยครับ ดูคันนี้ นี่เป็นปลาดุกครับนี่ปลาดุกโอ้โหดูพันครับ ใส่ ใส่งามนะครับ ขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึงครับ ใส่สวยเลยครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งจะ เดินมาครับนี่เอาข้องที่ผมเก็บไว้ตรงนี้ไว้ที่นาครับ เพิ่งดู สองหลังแรกนะครับโดนเลยครับ ไปครับ หลังต่อไป ปลากินช่วงเช้าครับเมื่อคืนไม่ค่อยได้ครับ หลังนี้ เนี่ยแบบผมไม่ได้เก็บครับสิบหลังเองครับ ใส่นาตัวเองไม่เป็นไรครับ หลังนี้ครับ เงียบ โหขันงงอีกแล้วครับ ขันงงเป็นไงโอ้อยู่ครับอยู่ครับ อยู่อยู่อยู่ นี่ ช่อนครับปลาช่อน โอ้ ดูเบ็ดห้าหลังได้สามแต้มก็โอเคเลยครับ เดี๋ยวครับเหยื่อลูกปลาครับกินดีครับ อย่างนี้ครับเป็นไง อันนี้เงียบครับใส่ไว้สองหลังแต่ปลาก็มีนะครับ ไปจะไปดู อีกสามสิบกว่าหลังเลยครับ เก็บมาสิบกว่าหลังครับ แต่คันนี้ คันนี้งอเลยครับดูครับ โดนอะไรครับ โอ้ ท่านผู้ชมครับ ไซส์แน่นอนครับเดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้ยังมีตัวดึงอยู่เลยนะครับ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับอยู่ โอ้โห โอ้ท่านผู้ชมครับตัวใหญ่ครับ โอ้ครับกำเกือบไม่มิดครับ ใส่ไปเริ่มนะครับ ดีครับอยู่ให้ครับส่วนมากใส่นี้ ยากครับที่จะอยู่ ตัวเบ็ดไม่ดีจริงก็ไม่อยู่ครับ โอเคครับ เข้าไปเข้าไป อืม ถอยครับ โอเคครับเก็บหลังต่อไปเลย ท่านผู้ชมคันนี้น่าจะหลุดไปแล้วครับ ดึงซะแรงเลยครับ หลังนี้โดนปลาดุกครับ ตายอีกแล้วครับพันด้านล่างก็ตายเลยครับเนี่ย คือเขาขึ้นมาหายใจไม่ได้ครับ ไซส์ครับดูไซส์ ปลาดุกมีแต่ไซส์งามๆครับ โอเคครับปลดปลาก่อน คันนี้นิ่งครับแต่ทุบปลาหมอครับนึกว่าไม่โดนครับ โอ้ครับปลาหมอ โคตรปลาหมอครับ โอเคครับเบ็ดจะหมดแล้วครับเหลือเลยอีกสองหลัง สองหลังสุดท้าย เงียบเลยครับ เหยื่อสะบัดขึ้นบนนน น้ำล้นครับ สรุปผลงานครับเดี๋ยวต้องไปตาม ดูเบ็ด ที่หายหลังหนึ่งครับ นี่ครับ ได้ปลาไซส์งามๆปลาดุกสองตัวครับ ปลาช่อนสาม ปลาช่อนสี่ครับ ก็ปลาหมอตัวหนึ่งครับรวมทั้งตอนเช้าตอนกลางคืนด้วยก็โอ้โหได้ ปลาก็ประมาณสองโลกว่าๆครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับจะได้เตือนคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ขอสวัสดี เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ